นี่ทุกคนค่ะ ร้อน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 ๆเลย ไม้เท่าไหร่
วันนี้พาเด็กมากิน ปลู ปลูปลูปลู ถึงบางแสนแล้ว ถึงบางแสนแล้วค่ะอันนี้
อันนี้น่านั่งมากเลยมาอะไรเนี่ย
คาเฟ่ อันไหนคะที่มีโดนัทเหรอ
ใช่ มันน่ากินกับโดนัทอ่ะ เราเดินลองจอดซื้อกินสักอันไหม
ถ้าเราเลี้ยวไปทางซ้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหาดวอนนภาหรือเปล่า
ซ้ายหอมอนภา
ใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ขวาคือบาง
แต่วันนี้คนก็
เยอะวันเสาร์ดูคนดิรถติดมาก
เยอะนะวันนี้วันเสาร์ แล้วก็ ฝนตก เหมือนว่าฝนจะตกแรงก่อนหน้านี้แล้วก็เพิ่งหยุดนะคะ เนาะแต่ว่าเราจะไม่ลงหาดตรงนี้เพราะว่าคนเยอะมากเราไปหา ร้านนั่งกิน
นี่มีที่นั่งด้วย
เฮ้วันนี้เราพาเด็กๆนะคะมากินข้าวที่ทะเล ซึ่งร้านอาหารเต็มหมดเลยจ้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวิถีใหม่นะคะก็คือเราจะเปิดท้ายนี่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ลูกนะคะนั่งกินริมทะเลไปเลยอุ้ยกุ้งเต้นไส้กรอกอีสานป๊าป๊า สุดมากแล้วก็วิวสวยมากทุกคน
ใช่ โดนมาจอดเราไปซื้อของกินจอดกัน
เรากินง่ายๆเปิดท้ายกินเลยไม่ต้องไปนั่งร้านแพงๆก็ได้
ร้านมือยังไงเหรอ
ได้กินตั้งหลายอย่างด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูทะเลกันแล้วก็ไปกินข้าวริมทะเลเลยนะไป ซื้อก่อนซื้อกุ้งเต้นแม่อยากกินกุ้งเต้น โอ้โหของกินเต็มเลยทุกคนกุ้งเต้นน้ำมะพร้าวไส้กรอกอีสานอุ้ย
กินอะไรได้บ้างอ่ะ
หอยปลาหมึก
กินอะไรได้บ้างอ่ะ
ลูกกินได้เยอะแยะเลยมีไส้กรอกมีลูกชิ้นด้วยนะโอ้โหหมึกสดหมึกช็อตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยซาซิมิ
กินอะไรอ่ะ
โอ้โห ว้าวป๊าป๊าช็อปของซีฟู้ดมาเต็มเลยทุกคน
เดี๋ยวขอกินน้ำจิ้มก่อน
เดี๋ยวเราไปกินริมทะเลกันค่ะนี่ปลาหมึกปลาหมึกปิ้งปลาเข้ามาหน่อยปลาเข้ามาใกล้ปลาอะไรนะไข่ปลาหมึกใช่ไหมไข่ปลาหมึกทุกคน เรากินกันหลังรถแซ่บๆแบบนี้นะนี่ทุกคนค่ะ ร้อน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 ๆเลยไม้เท่าไหร่นะป๊าป๊า
10 บาท
ไม้10 บาทดึงๆเลยนะคะ เอ๊ะ อร่อยมาก ปูแกะ ลูกกินกันเจียงกันหมดแล้ว เนี่ย อืม อร่อยไหม อร่อยมาก
วันด้วยมันเปื่อน
เปิดท้ายกินกันที่ทะเลเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะ <laughs> ลูกดิฉันโซยกันข้างหลังเลยค่ะ อร่อยมาก โอ้
บ้างเลย
สนุกเด
ลองชิมดูเอา
ลุยเลยทุกคน
เราเลื่อนไป
ซื้ออะไรมากินบ้าง ปลาทอดโอ้โหหอยจ้อ
เพื่อนๆดูนี่นะถ้าอันนี้มันก้านผมอีกอ่ะ
ร้อนๆเลยทุกคนแล้วก็ ปูแกะ นี่แม่ชอบนี้มาก
มันหนีบ
อะไรนะไข่ใช่ไหม
ไอ
ไข่หมึกแบบร้อนๆเลยนะ
อันนี้แต่กลับไปกินที่บ้าน
อันนี้อะไรคะ
ปลาอินทรีทอด
ปลาอินทรีทอดไหน
ร้อยเดียวเอง้
โอ ย นี่แล้วก็อันนี้ของโปรดแม่ทุกคนนี่
เฮ้ยมีหอยแมงภู่ด้วย
จะลอน
กลับไปกินที่บ้านนะหอยแมงภู่
อืม
อันนี้ทอดมัน
อร่อยมากหอม
ทอดมันนี้
ทอดมันอะไรเอ่ย
ไม่รู้แต่ว่าหอมมากที่เขาทอด
ป้าลองชิมดิอร่อยป่ะ
โอ้หน่อย
ได้อยู่
ได้นะ
ได้เลยอร่อยเลย
ของโปรดแม่เลยแจลอน ซื้อมาหลายไม้เลยนะ
น้อยอะไรมาคู่เหรอ
ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะ ของเราสุขที่ไหนก็ได้ที่มีครอบครัว กินง่ายๆอยู่ง่ายๆสบายๆ เพลงนี้ยังตามมาหลอนไม่จบ ก็ว่าที่หนูอยากไปก็ว่าไม่ซื้อดีอ่ะ
ได้ลูกอร่อย
ทุกคนวันนี้เรามากินข้าวริมทะเลสนุกไหม
ที่เรา
อิ่มมาก
เต็มอิ่มแต่ผมอิ่มมากนะผมอยากกินไอศครีมเป็นแค่กลมๆมีน้ำแดงอยู่ด้าน
ดูป๊าป๊า ตอนนี้เรากำลังขับรถกลับบ้านนะคะไว้เดี๋ยวเรามากินข้าวริมทะเลกันอีกนะคะทุกคน
บายบายแล้ว ครับ
bye bye กันแล้ว bye bye กันแล้ว
บายบาย
bye bye ตามใจลูก Onplays กินข้าวริมทะเลวันนี้อิ่มมา
ไม่อิ่มเลยหิวอยู่เนี่ย
ก